สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ใครที่ฝึกฝนปฏิบัติธรรมนะอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเนี่ยผมเชื่อว่าก็จะสามารถเข้าใจจิตใจตนเองได้ดีกว่าคนที่ไม่ฝึกฝนเจริญสติภาวนานะครับแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับเมื่อเราเข้าใจถึงจิตใจของเราเราก็สามารถเข้าใจถึงจิตใจผู้อื่นนะได้มากขึ้นได้ดีขึ้นกว่าคนที่ไม่ฝึกฝนเจริญสติภาวนานั่นเองท่านเชื่อไหมครับว่าจิตใจมนุษย์เราเนี่ยนะมันมีอคติแฝงอยู่แต่เราจะไม่รู้ตัวก็ได้นะครับอคติเนี่ยเพราะมันเกิดจากกิเลสตัณหานั่นเองคนที่มีกิเลสตัณหาน้อยหรือเบาบางเนี่ยอคติก็จะน้อยตามนั่นเองนะครับอคติ4ในพุทธศาสนาเนี่ยก็เรียกว่าอคติที่เกิดจากรักนะครับหรืออคติที่เกิดจากโลภ และอคติที่เกิดจากความโกรธเกลียดชังพยาบาทนะครับหรืออคติที่เกิดจากความกลัวและอคติที่เกิดจากความหลงนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดามากนะครับสำหรับปุถุชนนะคนที่เรียกว่ายังมีกิเลสตัณหานะอยู่หนาแน่นนะครับเพราะปุถุชนเนี่ยแปลว่าชนผู้มีกิเลสหนาแน่นนะปุถุนี่แปลว่าหนาแน่นนะครับมันอคติจึงเป็นปกติวิสัยเลยนะครับของปุถุชนคนส่วนใหญ่ ด้วยเหตุผลนี้นะครับผมถึงพูดบ่อยครั้งซ้ำๆหลายครั้งนะครับไม่ว่าคนนั้นจะนะเป็นคนที่เป็นชาวบ้านชาวช่องธรรมดาหรือคนที่มีอำนาจวาสนานะเป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ร่ำรวยก็แล้วแต่นะแต่เนื้อในเนี่ยของจิตใจนะถ้าไม่ได้ขัดเกลาแล้วก็ไม่ได้แตกต่างเลยนะครับในคนทั้งหลายนะที่เรียกว่าปุถุชนพระปุถุชนจึงมีอยู่ในทุกชนชั้นนะนับตั้งแต่อีลิทนะชนชั้นบนสุดเลยนะลงมาชนชั้นกลางอย่างเราท่านหรือชนชั้นล่างนะครับนะคนขัดสนคนยากจนอะไรก็แล้วแต่นะต้องบอกว่ามีหมดนะครับนะปุถุชนนะเช่นเดียวกันนะครับอริยชนผู้ที่ขัดเกลากิเลสนะละกิเลสได้แล้วเนี่ยก็มีนะตั้งแต่นะชนชั้นบนชนชั้นกลางชนชั้นล่างนะมีหมดเลยนะเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของชนชั้นนะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องว่าใครไปขัดเกลาจิตใจตนเองนั่นเองนะถามว่าเราทราบได้อย่างไรก็ดูจากความทุกข์ที่เกิดขึ้นในจิตใจ นะใครที่มีความทุกข์บ่อยทีหนักมากเนี่ยก็แสดงว่ามันเกิดจากกิเลสตัณหาในจิตใจเราเยอะเรามากนั่นเองนะเราจึงแบกมันไว้นะปล่อยวางมันไม่ได้อันนี้คือเป็นความทุกข์ทางใจนะครับดังนั้นปุถุชนเนี่ยนะก็คือเป็นผู้ที่มีอคติเป็นปกติวิสัยนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นเวลาเขาเจอเรื่องเครียดเรื่องทุกข์บางทีเขาไม่อยากรับฟังข้อมูลข่าวสารนะไม่อยากจะฟังใครวิพากษ์วิจารณ์นะคนที่เขารักนะที่คนที่เขาชอบนะหรือคนที่เขาโกรธเกลียดชังก็ไม่ต้องการได้ยินนะเสียงคำชมเชยสรรเสริญนะครับนะหรือว่าเหตุการณ์อะไรที่ไม่ดีอย่างมีคนพูดถึงเรื่องสงครามพูดถึงเรื่องความวุ่นวายนะเศรษฐกิจตกต่ำก็ไม่อยากฟังนะครับเพราะฟังแล้วจิตมันตกนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอคตินั่นเองนะไม่อยากจะรับรู้เรื่องร้ายๆนะต้องการจะรับรู้เรื่องดีๆนะครับทำให้หลายครั้งหลายหนเนี่ยต้องบอกตรง นะครับเวลาผมพูดคุยกับเพื่อนฝูงเนี่ยนะต้อง ระมัดระวังคำพูดมากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมเนี่ยมีเป้าหมายที่จะพูดในสิ่งที่เป็นความจริงนะมากที่สุดนะครับแต่ว่าความจริงบางอย่างเนี่ยบางคนก็รับฟังไม่ได้นะครับนะถ้าเราเข้าใจจิตใจนะว่าแต่ละคนมีภูมิคุ้มกันไม่เท่ากันบางคนมีภูมิคุ้มกันต่ำนะครับเขาฟังเรื่องร้ายๆเรื่องแย่ๆถึงแม้จะเป็นความจริงเขาก็ฟังไม่ได้นะหรือว่าไปวิพากษ์วิจารณ์คนที่เขารักนะในทางเสียหายนะติเตียนเขาก็รับไม่ได้นะหรือว่าไปชมเชยนะครับนะคนที่เขาไม่ชอบเขาก็รับไม่ได้อีกนะครับอันนี้คือธรรมชาตินะของจิตมนุษย์ที่ยังไม่ได้ขัดเกลานะซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะครับของโลกใบนี้นะแต่สำหรับคนที่ขัดเกลากิเลสตัณหาในจิตใจนะผมเชื่อว่าจะรับฟังความจริงได้ไม่ว่าจะเป็นคำชมเชยสรรเสริญนะหรือว่าคำติติงนะเพราะว่าใจเรามีอคติลดน้อยลงนั่นเองนะครับอันนี้คือความเข้าใจที่ตรงกันนะมันเวลาผมอยู่ในห้องในกลุ่มเพื่อนเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นคนที่ไม่จำเป็นก็จะไม่พูดนะเพราะว่าพูดเยอะบางทีมันมีโทษถึงแม้เรื่องนี้จะเป็นจริงก็ตามมันไม่เกิดประโยชน์กับกลุ่มก็จะไม่พูดนะใน ช่องผมก็เหมือนกันนะผมพูดเนี่ยนะก็เป็นลักษณะของมุมมองกว้างๆนะครับนะเพื่อให้เห็นภาพนะสิ่งต่างๆทั้งหลายนะครับก็พยายามรักษาความจริงให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วผมก็จะพยายามงดนะพูดให้ความเห็นสำหรับแต่ละบุคคลนะเพราะแต่ละบุคคลเนี่ยบางคนก็จะชอบผมบางคนก็จะไม่ชอบผมก็เป็นไปได้นะเพราะว่าลองย้อนดูนะในเรื่องของอคติภายในจิตใจตนเองนะครับแต่ผมก็พยายามจะรักษานะการพูดถึงสิ่งที่เป็นความจริงมากที่สุดนั่นเองนะครับลองดูที่จิตใจตัวเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ